พบกับช่วงเมนูสุขภาพกับชาสมุนไพร Green Nature เราจะมาทำเมนูนี้วุ้นแก้วมังกรครับ เริ่มจากผ่าแก้วมังกรออกเป็นสองส่วน ตักเนื้อแก้วมังกรออก เก็บเปลือกไว้สำหรับใส่วุ้น ตักเนื้อแก้วมังกรใส่ลงในโถบดอาหาร ปั่นจนละเอียด แช่ชาสมุนไพรในน้ำร้อน พักไว้นานประมาณ สองถึงสาม นาที รินชาใส่ภาชนะ เติมผงวุ้นสำหรับทำขนม นำขึ้นตั้งไฟ คนผสมจนวุ้นละลาย ต้มจนเดือด เติมแก้วมังกรที่ปั่นไว้ คนผสมให้เข้ากัน ตักใส่ลงในเปลือกแก้วมังกร พักไว้จนวุ้นทรงตัวดี แช่เย็น จนถึงเวลารับประทาน เรียบร้อยแล้ว เมนูของเราในวันนี้